เอ๋ มิราทุบหน้าใหม่พลิกชีวิต จนใบหน้าไม่เหลือเค้าเดิม สมัยคบไพบูลย์แสงเดือน จากกรณีที่เป็นประเด็นโซเชียลมาเนิ่นนาน เมื่อศาลจะมีการนัดไกล่เกลี่ยนัดแรก ในกรณีที่ไพบูลย์ยื่นฟ้องเอ๋ มิราหนึ่งล้าน และกระต่ายพรรณนิภาก็ได้ฟ้องเอ๋ มิราอีกหนึ่งล้านเช่นกัน และต้องบอกเลยว่าทำเอาฮือฮากันทั้งโซเชียล เมื่อล่าสุดเอ๋ มิราทุบหน้าใหม่ สวยจนเปลี่ยนชีวิตล่าสุดใบหน้าไม่เหลือเค้าเดิมสมัยคบกับไพบูลย์แสงเดือน โดยงานนี้เอ๋ มิราก็ได้ลงทุนทำศัลยกรรมครั้งใหญ่ โดยการเสริมจมูกและทำศัลยกรรมตาสองชั้น ซึ่งหลังจากทำมาใบหน้าของเธอก็เปลี่ยนราวกับคนละคนเลยทีเดียว วันนี้ทีมข่าวเลยจะขอพามาชมว่าเธอนั้นจะสวยขนาดไหนไปชมภาพพร้อมๆกันเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ